ถึงกรอบเขตโทษแล้วทศวรรษล็อกเข้าซ้ายยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหแบงคอกเด็ดขาดมากครับบอลสวนกลับ
โอ้โหตัวสำรองครับทศวรรษ ลิมนัสเสถียรนะครับมาทำประตูที่สี่ครับให้ทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับขึ้นนำครับสี่ประตูต่อศูนย์นาทีที่หกสิบเจ็ดครับนี่ครับโอ้โหดีลาการดีใจครับมาเปิดคอมครับดู <laughs> นี่ครับดูครับที่จ่ายลูกนี้ครับไม่มีใครเลยครับด้านขวาแล้วพาบอลเข้ามาครับกระชากมาในกรอบเขตโทษหลอกจะยิงไม่ยิงครับดึงจังหวะแล้วมากดด้วยเท้าซ้ายลูกนี้ เต็มข้อเลยครับ
ได้เปิดลูกนี้แล้วได้มงด้วยแล้วเรียบร้อยครับตีเสมอแล้วครับพีทีประจวบโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและจากคนนี้ครับเอกนัทคงเกตครับแบ็คขวาที่เป็นศูนย์หน้าจำเป็นครับ
โอ้โห การแก้เกมของมาซามิทากิครับ เป็นผลครับ
ครับจากชลบุรีจะได้ สองศูนย์ อยู่ดีๆครับ สุดท้ายโดนตีเสมอครับครอสมาแล้วเอกนัทสะบัดแบบอื้อหือคลีนเลยครับลูกนี้
ที่จะดึงตัวผู้เล่นของเชียงใหม่ครับจักริดได้บอล สุดมาถึงอิฟซันใช้ความเร็วลูกนี้ดีดเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นจังหวะครั้งแรกของเขาครับในช่วงครึ่งหลังและก็ทำได้ครับอิฟซันเมโลยิงประตูขึ้นนำให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดไปแล้วครับ
โอ้โห เป็นประตูที่แปดครับของอิฟซันเมโลครับ ครับดูอีกครั้งครับจังหวะนี้สกัดกันไม่ดีครับบอลทะลักมาถึงอิฟซันเมโลแล้วยิงสวนตัวไพโรจน์เอี่ยมมากเข้าไปเลยครับ ดูครับดีดลูกนี้ นี่ครับ ดีดแล้วไม่เหลือเลยครับ
ธิติพันธ์ครับ เปิดไปเสาไกลได้โคกแล้วก็ สามศูนย์ ครับโอ้โห เป็นทางด้านของวันเดอร์หลุยส์ครับ
ครับลูกเตะมุมของธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับเปิดมาแล้วก็มาเข้าศีรษะนี่ครับวันเดอร์หลุยนะครับโอ้โหนี่ย้อนแบบมองด้วยนะครับ นี่ครับอยู่แล้วก็วิ่งอ้อมไปน่ามามงครับลูกนี้สามประตูต่อศูนย์ครับนะ
ข้ามฟากของทางการท่าเรือบดินทร์ตัดเข้าในแล้วลองซัดโลกแล้วโอ้โหสุดๆไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์การท่าเรือนำจากบดินทร์ผาลาครับ
จังหวะที่ ซูเรสที่เปิดมาตรงนี้เนี่ย ไม่ดีแล้วนะครับ แล้วเขาเองนี่แหละครับ ที่วิ่งตามไปเก็บ แล้วก็ ค่อยๆดีพาบอลเข้ามานะครับ ตัดเข้ามาตรงกลางนี่ครับช่องตรงนี้โอ้โหไม่มีใครเข้ามีแต่คนมอง โอ้โหเสร็จเลยครับ โอ้โห ไม่มีใครไปชิดตัวตรงนี้ก็ ไม่เหลือครับ มีช่องมีโอกาสตรงนี้ยิงยัดแล้วก็ยิงดีมากๆด้วยครับโอ้โหบอลเสียบเสา ข้างหน้าข่ายเข้าไปเลย หนึ่งต่อศูนย์ครับการท่าเรือขึ้นนำ